อลังการสถานฟ้ามหาบุญสุดยิ่งใหญ่ ส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุญใหญ่สุดอลังการ ขอเชิญร่วมบุญงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต วัดทุ่งโป่งบูชาธรรม ตำบลหนองปรือ อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี เริ่มงาน สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบเจ็ด ถึง สาม มกราคม หกสิบแปด ตัดหวายลูกนิมิต วันที่ สาม มกราคม หกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที กุศลแรงกล้าบารมีมากล้น เชิญสาธุชนร่วมปิดทองลูกนิมิตทำบุญสะเดาะเคราะห์ถวายสังฆทานทำบุญทอดผ้าป่ามหากุศลให้ชีวิตดีมีแต่ความเจริญ กุศลมากมีบารมีครบครันสุดมันทุกคืนกับยอดมหรสพจัดเต็มคุณภาพชมฟรีภาพยนตร์ย้อนยุค ปะทะรำวงชาวบ้าน
เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากการนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็น
มาเดินเล่นไปตามคณา
ตัดหวายลูกนิมิตวันที่ สาม มกราคม หกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีและกลางคืนสนุกสนานปิดท้ายพบกับความยิ่งใหญ่กับคอนเสิร์ตลูกทุ่งขวัญใจสุรชัยสมบัติเจริญ
มาลีโอเจ้ามาลีล่องลอยไปสีประดับใจ คน เจ้าเป็นนักร้องแสนเทอยู่คาเฟ่ ย่านฝั่งทน
ปะทะรำวงย้อนยุคภูธรมาตรฐานบ้านไทยคอมโบ
บ้านน้องอยู่ฝั่งกันโน้นนะบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้หัวตะปันตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามคลองรักกันรักกันนะ
ถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝัน
ติดต่อร่วมบุญเป็นเจ้าภาพมีดตัดหวายจองโรงทานติดต่อได้ที่พระครูอดุลกาญจนธรรมเจ้าอาวาสโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ สอง ศูนย์ แปด สอง หก ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ สอง ศูนย์ แปด สอง หก จองร้านค้าติดต่อได้ที่โทร ศูนย์ แปด สอง สอง เก้า เจ็ด สี่ สี่ สอง แปด อย่าลืมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบเจ็ด ถึง สาม มกราคม หกสิบแปด ร่วมบุญงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดทุ่งโป่งบูชาธรรม ตำบลหนองปรือ อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี บุญใหญ่แห่งปี บารมีแรงกล้า
เชิญปิดทอง ลูกนิมิต ร่วมงานฟัง วางบุญ เอ่ย